ดังไฟติดแล้ว เรียบร้อย ดังไฟติดอยู่เด้อครับผม ย่างปลากินแลงครับ ที่เหลือก็3ตัวนะครับ เดี๋ยวย่างต่อ อันนี้ก็ขึ้นหนีบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็โอกาสดีก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มา ย่างปลาสู่กินกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็เป็นปลานิ่นนะครับ อันนี้เพิ่นได้มาจาก ไปตึกแหนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะย่าง สู่เพื่อนๆเบิ้งนะครับเออเป็นตาแซ่บขนาดใดนะครับ เพื่อนๆจัดไปครับ นี่ก็ย่าง พอกินกันนะครับ หาตัวพอดีครับ นี่ครับโอ้สดๆนะเป็นปลาเพิ่นไปตึกแหมา เหยียบเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว คั่ว ออกเรียบร้อยแล้วครับผม จัดไป ก่อนที่จะย่างนะครับ ก็เหยียบเกลือไว้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเก็บเตยนะครับ เตยหอมนะครับ เอาไป ใส่ เอาไปใส่ไอ้ ยัดปากมันจักหน่อยนะครับเพื่อนๆให้หอมใส่ตะไคร้ก็ได้นะแต่ว่าผมใช้เตย ใบเตยหอมนะครับจะได้หอมๆเนาะ นะครับโอเคประมาณทำนี้พอนะครับ ตัวละใบพอครับผม นะครับ ครับนี่ได้เตยมาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอามา
เอามาจากใดอ่ะ
เอามาจากหลังบ้านครับผม เขาก็พันนะครับ พันแบบใดก็ได้ง่ายๆ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวขอพาไปเบิ่งเลยบ่
เขาก็ยัดใส่ปากปลาแบบนี้จะได้หอมๆนี่
หอมหอม
แบบนี้ครับเพื่อนๆ
หอมไม่สิกรอบกรอบ
โอเค เดี๋ยวก็เขาก็เฮ็ด ไปให้มันครบเลย อันนี้ แล้วแต่ขนาดปลา ตัวน้อยก็ยัด ตัวหนึ่ง นะครับ ตัวใหญ่ก็ยัด สัก2ใบ ยัดปากบ่ได้ก็ยัดพุงมันก็ได้ครับ หอมๆโอเคครับ ยัดไปเลยแบบนี้ เพิ่มความหอมให้กับ ปลาย่างเรา แบบนี้ ตัวใหญ่เขาก็ยัด
อุ้ยเลือดเลือดไหล เลือดไหล
มันตายแล้วลูก
เอียว ข้าวเลือดไหล
เอา
ผู้ใดปาดอ่ะ มันพูดเลือดไหล
นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ
เลือดไหล
นี่ครับ
ข้าวเลือดไหลเลย
นี่ครับเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยครับ ดังไฟกันก่อนนะครับเพื่อนนี่ ดังไฟกันก่อน ปล่อยไฟ ใส่ถ่านไปพอ ค่อยๆใส่ก่อน โอเคครับผม เดี๋ยว รอถ่าน ติดก่อนกาก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มย่างปลาครับเพื่อนๆ ดังไฟติดแล้ว เรียบร้อยดังไฟติดอยู่เด้อครับผม ย่างปลากินแรงครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ไฟก็ กล้าแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ทำการเอาขึ้นเตานะครับ จนว่าค่ำนะครับเดี๋ยวจะย่างปลาตะเพียนกับปลานิ่นย่างละตัวก่อนนะครับย่างเตาน้อยนี่แหละนะครับ ปลาตะเพียนเนาะ สองตัวก่อนนะครับ เด็กๆก็เล่นกันเสียงดังจักหน่อยนะครับ ที่เหลือก็3ตัวนะครับเดี๋ยวย่างต่ออันนี้ก็ขึ้นหนีบเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ รอชมนะครับว่าจะเป็นตาแซ่บขนาดไหนครับผม ตอนนี้ก็ปลาย่างของเราก็ พอได้ งามๆแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยใกล้จะ ได้รับประทานแล้วนะครับ ปลาย่างเกลือของเรานะ หน้าตาพอได้อยู่เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้กินกับตำแจ่วพริกอ่อนนะครับเพื่อนๆนี่แซ่บๆรอชมตอนสุกเด้อครับผม ครับตอนนี้ก็ปลาเขาก็ได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะย่างต่อให้มันจบนะครับ นี่ครับให้มันจบ3ตัวนะครับเพื่อนๆโอเคเป็นแซ่บหอมๆครับผมเดี๋ยวจะตำเจียว ใส่นะครับ แซ่บๆหอมอีหลีนะครับ นี่เป็นปลานิ่นนะครับเพื่อนๆนี่ สุกแล้วก็เป็นตาแซ่บ หอมๆครับผม พอดีเลย สุดยอดแล้วครับย่างปลาหอมๆครับผม มื้อนี้ก็ได้ พิเศษนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆซื้อมาฝากนะครับ เป็น เบียร์ลาวนะครับเพื่อนๆเบียร์ทาง ฝั่งสปป.ลาวเด้อครับเดี๋ยวจะได้ชิมแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ชิมเบียร์ลาวกับปิ้งปลานะครับ แต่ที่เด็ดขนาดใดนะครับ จะแซ่บขนาดใดนะ เราก็ต้อง ลองเบิ่งเนาะนะครับ ว่ามันจะเข้ากันบ่กับจัดไป ครับผม นี่ครับตำแจ่วพริกอ่อนครับผม นี่เลยสุกแล้วครับแซ่บๆครับผม นี่ก็ นี่เลยครับเข้ากัน ฝากติดตามรับชมหน่อยเด้อครับผม แซ่บๆครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยนะครับเพื่อนๆจะเฮ็ดคลิปดีๆให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับผม ขอบคุณครับ